สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 30 มกราคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 7 กับ 0 60 61 63 64 67 69 90 91 93 96 97 693 760 796 790 นะคะ จับคู่ก็ 6 0 0 6 7 9 9 7 9 0 0 9 นะ260 460ไม่ใช่264 426 เนาะ693 760 796 790 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปพิเศษ 3 กับ 7 0 กับ 4 30 34 36 37 39 70 71 73 74 76 79 374 073 430 704 นะ จับคู่ก็ 03 30 04 40 07 70 นะคะ 3 ตัวเพื่อนๆจับหันมาใหม่ก็ได้เด้อถ้าไม่ชอบแนวทางของเราเนาะ ต่อไปปกติตัวเด่น 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 90 91 92 93 96 97 779 693 479 469 249 เนาะ จับคู่ก็ 6 7 7 6 4 9 9 4 7 9 9 7 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป VIP 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 33 35 36 38 60 61 63 65 66 68 360 685 668 256 368 จับคู่ก็ 3553 5665 6886 นะคะ 5885 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ นี่สำหรับเมื่อวานของเราจับให้ อันนี้ของเราเมื่อวานนี้นะ สำหรับของวันนี้ 30 มกรานี่ เฉพาะกิจปกติพิเศษ อันเดียวกันนะ VIP นี่แยกจากเขานะคะ แต่มันก็ยังไม่แน่เนาะ 4769 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะอย่าลืม เฉพาะกิจพิเศษปกติมาแนวทางเดียวกันนะคะจะต่างกันแค่ VIP เนาะ แต่ถ้ามันมา60เฉพาะกิจกับ VIP เด้อ กับปกติ เฉพาะกิจปกติ VIP 6 มาเหมือนกันนะคะ6กับ7สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ